เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้ว อยู่ทำไมเรา ว้าเอ้ย ยังวะ อยู่ทำไมเรา ว้า คนชิงลุกเอ้ยยังวะ ยังวะ เอ้ยเห็นคือกันป่ะครับว่ากันนี่ พี่น้อง <coughs> เห็นคือกันป่ะครับว่ากันนี่ เฮ้ยยังวะ ของแท้หรือของปลอม เอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย <coughs> โอ้ย ขากลับบ้านครับพี่น้อง ผม ผม สิมักทายไปนำทางแบบนี้แหละ โอ้ พี่น้องเห็นว่าว่าหันมันหยัง มันคนหรือมันหยัง ผมบ่กล้าเว้าเลย มาไกลเติบโอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้า โอ้ย ขนคิงลุก ของแท้หรือของปลอม เป็นคนหรือมันหยังบ่อยากเว้าเลยไปพี่น้อง โอ้คอมเมนต์มามาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาบอกกันเนี่ย โอ้ ตายตาย หน้าถอดสีเลยผมตัดผมไม่มา เจอแจ็คพอตเลย โอ้ยมันเป็นหยังวะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมอาจจะตัดต่อแล้วอาจจะ ซูมไปใกล้ๆอันช่วงที่ว่าไกลมากว่าหั่นนี่ ตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ ย่านอยู่กลับบ้านก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์คอมเมนต์ คอมคอมคอม คอมเมนต์มาบอกกันพี่น้องว่ามันมันมัน มันแม่นของแท้หรือของปลอม มาจังได เป็นมนุษย์หรือว่าเป็นอีกโลกหนึ่ง บ่อยากบ่อยากกล้าเว้าครับผมผมก็อยู่ทงไห้ทงหน้าอยู่ โอ้ตาย เอาเอาพี่น้อง เอาไว้สักนิดก่อน คอมเมนต์มาบอกกันมาถามไทยกันพี่น้อง มันของแท้หรือของปลอม โอ้ยตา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 ยกูตาย ไปไปกลับบ้านอยู่ได้แล้ว เออกูคือบ่ไปเว้าอยู่เฮียนวะแบบนี้คือบ่ไปเว้าอยู่เฮียนวะมาเว้าหยังอยู่นี่วะโอ้ยน่ากลัว